สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ กันอีกแล้วนะครับ เราพบในเดือนมกราคมนี้ ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย มันยังไม่ได้ใช่ปีม้าของจีนนะครับ ยังเป็นปีงูอยู่ ฉะนั้นถ้าใครบอกว่าเป็นม้าแล้วนะไม่ใช่ มันต้องรอไปวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก่อน ฉะนั้นเรามาพยากรณ์เดือน เดือน มกราคมนี้ดาวเก้า เข้ามาอยู่กลางบ้านกลางเมือง จะมีหลายตำราหลายคน จะถือโอกาส นำไฟเข้าบ้าน นะ กลางบ้านมีการจุดไฟหรืออะไรเพื่อเรียกโชคลาภความโชคดีเข้ามาในบ้านนั้นมีครับ เพราะฉะนั้นในเดือนมกรานี้ เราอย่าปล่อยให้กลางบ้านนั้น มืดรกรุงรัง จะทำให้บ้านนั้นอับโชค ความมีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในบ้านนั้นหายไปหมด อันนี้ได้หนึ่งแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าในเดือนมกรานั้นเป็นศาสตร์เสี่ยวฮัง กับไต่ฮัง สองศาสตร์นี้ทำให้สัวอยู่ทางทิศตะวันออก ตะวันออกห้ามทุบขุดเจาะโดยเฉพาะสองทิศเลย คือ ตะวันออกกับตะวันตกเลย ตรงนี้สำคัญมาก มีดาวเจ็ดดาวขโมย กับดาวสองดาวป่วยไข้ไปอยู่ ฉะนั้นผมห้ามตกกับออกทุบขุดเจาะอยู่ การเงินที่ดีคือตำแหน่งที่เราจะเปิด ให้ลม หรือกระแสภายนอกเข้ามาให้ได้คือตำแหน่งตะวันออก เฉียงใต้ นั่นคือดาวโชคลาภครับ ส่วนท่านที่ อยากได้ดาวเสน่ห์ ดาวดาวให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคือดาวทางทิศใต้ ดาวเสน่ห์ไปรออยู่ ดาวติดต่อพบปะดาวธุรกิจอะไรไปอยู่ตำแหน่งตะวัน ตกเฉียงเหนือ นี่นี่คือดาวดีนะครับ แล้วก็มาดูดาวอำนาจ ดาวอำนาจอยู่ตะวันตกเฉียงใต้ อันเนี้ย ทิศเหนือต้องระวัง ทิศเหนือดาวห้า โง่อึ้งเข้าไปอยู่ จะเกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นเหมือนกัน นี่คือคำพยากรณ์ง่ายๆในเรื่องต้นเดือนมกราผมก็จะไม่ ลากไปให้มันเยอะ ลองสำรวจดูครับ ใครประตูอยู่ตามทิศที่ผมบอก ท่านก็อะไรจะเกิดขึ้น ต้องระวังไว้เองนะครับ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ